มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้
ถึงแล้วจ้า ที่นี่แหละที่ทำงานของพ่อหนัน
อุ้ยคุณนันคะคุณนันโอ้ยคุณนันมากับใครอะคะ
เดือ
ใช่คนที่มีเรื่องเมื่อวันก่อนหรือเปล่าอะ โอ้ยดีนะไม่ถูกยิงตายซะก่อนไม่งั้นแล้วเสียดายแย่เลย
ทับทิม
หลบไปเนี่ย
เฮ้ย
นี่ หุ่นเนี่ยสะอดสะองจังเลยนะจ๊ะขอจับกล้ามหน่อยนะ
หุ่นจะกระแย่ย่างอย่างนี้นะสะอดสะองนี่เดือนนี่ล่ำกว่าตั้งเยอะทับทิมไม่ดูเรา
โอ้ กล้ามเป็นมัดเลย โอ้ย อุ้ย เงียบไปเลยไอเดือใครจะไปอยากดูแกมีแต่พุง
ชอบมากนักเหรอไอ้คนพิการเนี่ยแขนก็เจ็บ
พอได้แล้ว พ่อเราจะทับทิม
ในเคียมเข้าโรงกะทิค่ะ
อ้าว อย่างนี้ก็อีกนานเลยสิ
หรือว่าในเขี้ยมโกงบริษัท พอรู้ว่าเรามา ถึงต้องการฆ่าเราปิดปาก มันต้องมีหลักฐานการโกงของในเขี้ยมบ้างสิ
เดี๋ยวครับคุณหนัน ผมอยากพบคุณพ่อคุณหนันนะครับ ผมขอเข้าไปรอในห้องนั้นได้ไหมครับ
ห้องทำงานของพ่อเหรอ ก็ได้ มาสิ ที่นี่ละจ้ะที่ทำงานของพ่อหนัน เออ หนันว่าคุณนั่งรอตรงนี้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวหนันมา
ได้ครับนาย
แล้วก็รีบไปจัดการให้เสร็จด้วย
ได้ครับนาย
สวัสดีครับนาย
แกเข้ามาทำอะไรในนี้ เข้ามาแอบค้นอะไรหรือเปล่า
ค้น ค้นอะไรเหรอครับ ในห้องนี้มีอะไรให้ผมน่าค้นเหรอครับ พอดี คุณหนันเขารอผมอยู่เดี๋ยว ผมไปหาเธอก่อนนะครับ
นายครับ ตกลงไอ้นี่มันสมองเสื่อมจริงหรือมันหลอกพวกเรากันแน่ครับ
ผมว่าเราต้องหาทางพิสูจน์นะครับนาย ไอ้แท่น
ครับพี่
เอ็งเอากระเป๋าตังค์ไอ้นาวิที่เก็บได้ไหมข้าดิ
นี่ครับ
แกจะทำอะไรจาน
ไอ้เรื่องหาทางพิสูจน์ว่าไอ้นาวิทย์เป็นความจำเสื่อมหรือเปล่าเนี่ย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเถอะนาย ผมมีวิธีทำให้มันสารภาพว่ามันหลอกเราหรือเปล่า กระเป๋าตังค์แก
กระเป๋าตังค์ฉัน
ใช่ ฉันเจอมันตกอยู่ในคูน้ำ ไม่รู้มันตกลงไปเอง หรือว่าแกเป็นคนทิ้งมันลงไป ไม่ลองเปิดดูมันหน่อยละ เผื่อความจำแกจะได้กลับมา
ไม่เห็นมีอะไร แล้วคุณรู้ได้ยังไง ว่าเป็นกระเป๋าผม
รู้สิ นี่ของแก เอ ที เอ็ม ของแก ฉันเจอมันอยู่ในกระเป๋าตังค์แก
คุณหมายความว่ายังไง ผมไม่เข้าใจ
ก็หมายความว่าแกต้องไปกับฉันไง
เรื่องนี้คุณหนันจะต้องรู้
เดือ
ครับ
สหัสจะทำอะไรกันแน่
เดือไม่รู้เหมือนกันครับ แต่เดือไปสืบดูมาแล้วเนี่ยพี่สหัสมีปืนด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆเลยรีบมาบอกคุณหนันเนี่ยครับ
ไม่ได้การละ หนันจะไปตามสหัส
ครับ
เดือเอารถออก
ครับ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นน่ะ
แต่พ่อ
เดี๋ยวสหัสก็เอาตัวเขากลับมาเองน่ะแหละลูกไหนไม่ต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ไปน่ะ
แต่สหัสมีปืนด้วยนะจ๊ะจะไม่ให้หนันทำเป็นเรื่องใหญ่ได้ยังไง เดือ
ครับ
ไปเอารถออกเร็ว
ครับ
ไอเดือ
ครับ
ไม่ต้อง เอ็งกลับไปที่สวนได้แล้วปะ
ครับ
ทางนี้
ทีแรกว่าจะไปฉี่เนี่ยไปฉี่ที่สวนก็ได้ครับ
ไอ้นี่ ก็พ่อบอกลูกหนันแล้วไงว่าให้อยู่เฉยๆ ไปขึ้นห้องได้แล้วปะ
พ่อแต่สหัสจะทำร้ายเขาก็ได้นะจ๊ะ ถ้าพ่อไม่ให้เดือเอารถออกอ่ะ หนันจะไปหาทับทิม ให้ทับทิมขี่มอไซค์พาหนันไป
นี่ลูกหนัน พ่อตามใจลูกหนันมากแล้วนะเนี่ย เลิกรั้นกับพ่อสักที
แต่ว่าพ่อจ๊ะ
พ่อบอกให้ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวนี้
พ่อ
กดรหัส แล้วก็กดเงินออกมา ไม่ได้ยินที่ฉันพูด ฉันบอกให้แกกดรหัสแล้วก็เอาเงินออกมา ฉันรู้นะว่าแกไม่ได้ความจำเสื่อม แกหลอกฉันไม่ได้หรอก กดออกมาสิ ฉันจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะ ฉันจะไม่บอกใคร แลกกับเงินไง แต่แกต้องกดเงินออกมาให้หมดนะ แล้วฉันจะปล่อยแกไป
ฉันจะกดได้ยังไง ฉันจะรหัสไม่ได้
ก็บัตรของแกแกต้องรู้สิวะ กดมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันบอกให้กดไง
สหัสฉันบอกแล้วไง ว่าความจำฉันเสื่อม หมอก็บอกแล้ว ว่าสมองฉันกระทบกระเทือน รอให้ความจำฉันกลับมา
ฉันไม่รออะไรทั้งนั้นเนี่ย แกกดเงินออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นแกตายแน่ กดเงินออกมาเดี๋ยวนี้ กด หนึ่ง สอง กด กลับได้แล้ว คนจะตายไม่น่าจะหวงเงินทอง ผมว่าที่นาวิทไม่ยอมกดเงินออกมาเนี่ยเพราะมันไม่รู้รหัส ความจำมันน่าจะเสื่อมจริงๆครับนาย
อืม เป็นความโชคร้ายบนความโชคดีของมันแท้ๆเลยนะ ความจำเสื่อมเนี่ย ช่วยให้นาวิทมันรอดตาย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปเฝ้ามันที่บ้านสวนแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่ายังไงมันคงไม่หนี
อืม แกไม่ต้องไปเฝ้านาวิทมันที่บ้านแล้วล่ะ แต่ว่าพวกเราเนี่ย ต้องคอยจับตาดูมันให้ดี ถ้าความจำเขากลับมาเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะต้องรู้ทันที
ครับนาย